ค่ะสวัสดีจ้าแม่
สวัสดีค่ะแม่
สวัสดีจ้า
ค่ะ
แม่ครูอะไรคะนี่แม่
จิตติมาค่ะ
แม่ครูจิตติมาเนาะ
ค่ะ
ฝันดีไหมคะ
ไม่ฝันเลย
ไม่ฝันเลย
ใช่ เป็นคนที่ นอนแล้วไม่ฝัน
อ่า
ไม่อะไรทั้งนั้น
อืม
อืม
จริง
มีแนวทางไหมคะ
ๆ มีแนวทางเหรอ ก็อยู่ที่เขาอะ
ไม่ของแม่มีไหมคะ
ของแม่เหรอ ไปบ้านนั้นจำได้ไหม ไปบ้านแตงโมอะ ได้ยินแว่วๆว่า87
อ๋อ
อ๋อ
แค่นั้นแหละ
ได้ยินแค่นั้นได้ยินแว่วๆแค่87
แค่นั้น ใช่
ได้ยินแว่วๆ
บ้านแม่แตงโม
ฝัน
น้องแตงโมใช่ไหม
ใช่
ที่สังขะใช่ไหม
เขาพาไปเที่ยวใช่
อืมเสียงแว่วๆมาแต่
อืม
เสียงแว่วนี้เสียงอะไรยังไงเนาะแม่
ไกลเลย อืมหรือว่าเป็นเสียงกระซิบใครหรือเปล่า
มันเสียงกระซิบจ้ะ
โอ
มันไม่ได้ยินเสียงไอ้นี่หรอก
้
เสียงกระซิบบอก
เสียงแว่วแวว
เสียงกระซิบมาเฉย
อืม
อืม
ๆแล้วความรู้สึกมันบอกแบบนั้นแต่ว่า
อืม
ก็ไม่รู้มันจะยังไงนะ
จ้ะ กระซิบแบบไหนคะแววแวว
ฮะ
พูดใหม่นะคะเสียงกระซิบนั่นเป็นแบบไหนคะ
เสียงแว่วเสียงคือมันเสียงจากความรู้สึกอ่ะมันสัมผัสได้ว่า
อืม อืม
87อะไรอย่างเงี้ย
87
ใช่
เสียงนั่นเป็นเสียงผู้หญิงหรือผู้ชายเนาะแม่
บอกไม่ได้
บอก
บอก
เพราะ
ไม่ได้
ไม่ได้
มันเหมือนกับว่า พลังจิตอย่างหนึ่งที่เขาส่งมา
อื
อ๋อ
หาเรา
ม
อ๋อพลังจิต
ใช่ไหม
ใช่
สัมผัส
ใช่จิตสัมผัสเพราะแม่ก็ปฏิบัติทางนี้มาด้วย
อ๋อใช่ จ้ะ
อืม
อือฮึ
ก็เลย แต่แม่เป็นคนที่ไม่ชอบเล่นเล่นแต่ไม่ถูก
อืม อืม
อือฮึ
แต่ให้คนอื่นถูกไหมคะ
แต่ให้คนอื่นถูก
เคยให้นะให้แล้วก็ถูกแต่ส่วนมากก็จะไม่ค่อยให้
ค่ะ
อืมแต่
อือฮึ
อืม
ให้ปุ๊บถูกปั๊บ
ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแล้วแต่ชะตานะ
อือฮึ
อ่าแล้วแต่ดวงเนาะ
ค่ะ
แล้วแต่ดวงเพราะคนเราอ่ะอยากจะมีโชคใช่ไหม
ค่ะ
เราทำบุญมาไหม อ่าถ้าเราทำบุญมาในทางนี้เคยอธิษฐานว่าเกี่ยวกับเรื่องทรัพย์สมบัติ
อืม
เงินทองอะไรพวกเนี้ยมันก็จะได้
อืมฮึ อื
ค่ะ
ม
แต่คุณเคยทำบุญเคยอธิษฐานแบบไหนขึ้นอยู่กับคนที่
อืมฮึ
ทำมาแล้วอธิษฐานมาด้วยอันนี้เรื่องจริงนะ
ค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะแม่
อย่างเนี้ยเขามีบุญทางนี้ นะเขาซื้อเขาก็ถูกของเขา
ค่ะ
อืม
อันนี้แม่เป็นแม่เป็น
อ่า
ไม่แน่
ผู้ให้เนาะ
อืม
เวลาถูกก็ถูก
ส่วนมาก
จ้ะ
ไม่แน่
เยอะด้วยนะ
คืออันเนี้ยจะเป็นคนที่
ไม่แน่อาจจะมางวดนี้ก็ได้
ซื้อไม่ได้
อืม
ขอไม่ได้
ค่ะ
อืมให้เขาอย่างเดียว
ให้อย่างเดียวถ้าพอให้ได้ก็ให้
อืม
ค่ะ
อือฮึ
แต่ไม่ได้ให้พร่ำเพรื่อไม่ได้ให้อะไรขนาดนั้น
ค่ะ จ้ะ
อืม
อันนี้คือถือว่าเราโชคดีเนาะวันนี้เนาะ
จ้ะอันนี้ก็คือเป็น
<laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันนะถ้ายังไงก็
มา เจอแม่ครูนะคะ
จ้ะ
ให้โชคดีกันก็แล้วกัน
อันนี้เป็นแนวทางอีก
ค่ะ แม่ครูมาจาก
เออ
หนึ่งนะ
ทางไกลด้วยเนาะ
ใช่มาไกลมาก
ใช่คือไม่ได้ปามา2 ปีแล้วปีนี้ปีที่ 3
อือฮึอ
อื
ื
ม
ม
ปกติได้ยินเสียงแบบนี้บ่อยไหมคะแม่
สัมผัสได้ตลอด
สัมผัสได้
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 แต่เรา
ตลอด
ตลอด
เป็นคนที่แบบว่าสัมผัสแค่รู้รู้แล้วก็เห็นก็รู้แค่นั้นเอง
อ
อืมื
ม
เราแค่รู้เท่านั้นเองคือไม่ได้อะไรขนาดนั้น
ค่ะ ค่ะ
อือฮึ
ก็คือ
ก็คือได้ยินแต่เสียงเลยใช่ไหมคะ
เสียงมองเห็นด้วย
โอ้
เอามองเห็นด้วยเหรอคะ
บางครั้งก็เห็นใช่ไหมคะ
มองเห็นด้วย
ที่บ้านน้องแตงโมเลยใช่ไหมคะ
ถ้า
เจอน้องแตงโมไหมคะ
ไม่เจอแต่พูดถึงถ้าเราอยากจะเห็นเราก็เห็นแต่เราไม่ค่อย
ไม่เจอ
อืม
จะอะไรขนาดนั้นไง
อืม
ไม่ค่อยจะ คือ เราก็เป็นคน คือมีอะไรแล้วเห็นแล้วแล้วไป
ค่ะ
ผ่านตาแล้วผ่านตาไป
อืม
จ้ะ
เขาบอกแต่เลขเหรอคะแม่
อืม
เขาบอกแค่นั้นแหละ
เขาบอกแค่นี้
บอกแค่นี้
คือเราเป็นคนที่ไม่ค่อยสนใจอะไรด้วยนะ
จ้า
ค่ะ
อืม
ไม่ค่อยจะ
ไม่ยึดติด
เพราะว่า
สนใจ
กับเกี่ยวกับ
เพราะว่าแม่ไม่เล่นแล้วเนาะไม่เล่นแล้วก็ไม่
อืม
เล่นอยู่แต่ไม่ถูก
สนใจ โอ้
อืมแสดงว่า
เขาขอความช่วยเหลืออะไรไหมคะแม่
พูดถึงว่าถ้าได้มาใช่ไหมเรากะว่ามันจะออกข้างล่างแล้ววะงวดนี้
จ้ะ อ่า
อืม
ซื้อข้างล่างอย่างเดียวแต่ออกข้างบน
อ๋อ อ
นั่น
อืม
ประมาณนั้น
ืม
คือเป็นคนอย่างนั้นนะ
ค่ะ
จ้ะ
เป็นคนอย่างนั้น
ความรู้สึกว่าจะมาล่าง
อืม
ความรู้สึกบอกข้างล่างหลอกเราไง
อืม
แต่ แต่ตัวนี้
หลอกเต็ม
อืม
ก็นั่นแหละแม่เขาถึงบอกว่าขึ้นบนขึ้นล่าง
ๆมันอยู่ที่ดวงนะ
อืม
ค่ะ
อืม
โชคชะตาเราอาจจะไม่มาทางนี้
เปลี่ยนท่า เปลี่ยน
ใช่ค่ะแม่เนาะ
อันนี้มันเกี่ยวกับบุญวาสนาด้วยนะ
ค่ะ
ไม่เหมือนกัน บางคนทำไมมองว่าทำไมเราถึงเป็นอย่างนี้อย่างนี้
อืม
แต่เราต้องดูตัวเองด้วยว่าเราทำบุญมาหรือเปล่า
อืม
ค่ะ
อันนี้เรื่องจริงนะ
จ้ะ
จ้ะเชื่อค่ะแม่
พูดตามหลักนะ
ใช่
ค่ะ
ตามหลัก เราก็เป็นคนปฏิบัติมาเรื่อยๆอะนะไม่ได้อะไร
จ้ะ
อืม
มากมายอะทำเป็นเวลาทำเราก็ทำแค่นั้นเอง
อื ม
เราไม่ได้คิดอะไรมาก
ค่ะ
ให้มีสติอยู่กับตัวเองเท่านั้นเอง
ถือศีลเนาะ น่าจะถือศีลห้าหรือศีลแปด
ไม่หลงอะไรมากมาย
ค่ะ
จ้ะ
ค่ะวันนี้ก็
แต่พอชี้แนะได้ก็ชี้แนะอะไร
จ้ะ
จ้ะ
ประมาณนั้น
แม่ครูก็เดินทางมาไกลด้วยเนาะ
จ้ะแม่เดินมาไกลอ่า
มาจาก ฉะ
พนม
ฉะเชิงเทราอำเภอ
เชิง
ฉะเชิงเทรา
พนมสารคาม
จะ
พนมสารคาม
จะเชิงเทรา
ฉะเชิงเทรา
ฉะเชิงเทรานะคะ
ชื่อแม่
จ้าประมาณ
FC
ครูอะไรนะ
นั้น
ชื่อแม่ครูอะไร
จังหวัดนี้ที่เขาเรียกยากมากเลยเนาะ
ใช่
พูดไม่ค่อยจะถูกกันนะคะ
เป็นเมืองที่ ดีนะ
จังหวัดที่ เรียกยาก
หลวงพ่อพุทธโสธรเป็นหลวงพ่อที่ศักดิ์สิทธิ์นะ
หลวงพ่อโสธรอะไร
อืมหลวงพ่อโสธร
อยู่ไกลแค่ไหนเขาก็ไปไหว้กันนะ
ค่ะ
อืม
อยู่ที่พนมสารคามเลยใช่ไหมคะแม่
ใช่ค่ะ
ฉะเชิงเทราเนาะ
ฉะเชิงเทราอำเภอ
ฉะเชิงเทราอำเภอพนมสาร
พี่ติดเสียงกล้องตรงไหน
จังหวัดฉะเชิงเทราอำเภอพนมสาร
จ้ะ
สารคาม
ติดข้างหลัง
คาม
ค่ะ บ้านมีชื่อบ้านไหมคะแม่บ้านอะไรคะ
ฮะ ยังเลยเนี่ยให้ลูกชายดูก็ดู
บ้านหนองเค็ด
บ้านหนองเค็ด
น้องเพชร
บ้านหนองเค็ดแต่อยู่ไม่ไกลจากตลาดนัก
อืม
ตัวอยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองนักเพราะว่า ออกมาประมาณโลกว่า
อืม
โอ้
มันก็เหมือนในตลาดนั่นแหละ
ค่ะ
มันก็ต่อกันมาน่ะแหละเป็น เชื่อมต่อกันน่ะ
ค่ะ มีคนไปกราบไหว้เยอะไหมคะแม่
ฮะ
มีคนไปกราบไหว้ขอพรเยอะไหมคะ
ก็ปกติแล้วก็จะไม่ค่อยอะไรมากนอกจากจำเป็น
อืม
แล้วก็จะมีคนมาจากทางไกลอย่างเงี้ยถ้าเขาขอให้เรา อย่างนี้อย่างนี้ก็ทำให้เขาบ้างแต่ไม่พร่ำเพรื่อไม่มากมาย
ค่ะ จ้ะ อืม
ส่วนมากจะไม่ ไอ้พวกนี้เพราะว่า วุ่นวาย <laughs> ไม่ชอบ
ค่ะ
อืม
อืม
<laughs> ช่วยได้เราช่วยแต่ว่าเราเป็นคนที่แบบว่าไม่ค่อย อะไรเรื่องพวกนี้อยู่แล้วไง
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเขาเดือดร้อนมา อย่างเงี้ย
แม่มากี่วันแล้วคะแม่
ก็
เดินทางมากี่วันแล้ว
มาตั้งมาถึงนี่วันที่7ตอนเช้า
โอ้เจ็ด อันนี้เสร็จงานแล้วคะเสร็จงานค่อยกลับ
เสร็จงานแล้วแหละกลับ
อืม
อืม
เพราะว่า
เสร็จงานค่อยกลับเนาะ
ค่ะเสร็จงานแล้วก็กลับเพราะว่ามันเป็นอะไรที่
มีอะไรฝาก FC ไหม
มาช่วยเขาเต็มที่
ค่ะ รู้จักกับแม่ครูอัญญานานหรือยังนะคะแม่
อยู่ตรงไหน
10 กว่าปี
10 กว่าปี
โอ้โห10 กว่าปีไม่ใช่ธรรมดานะเนี่ย
ค่ะ
10 กว่า
อืม
อือฮึ
ปีแต่ก็โทรคุยกันตลอด
โอ้เก่งนะ แทนที่จะปิดให้ตั้งนาน
อืม
แต่ส่วนมากก็ไม่ค่อยได้มานักเพราะมันไกลกันเนาะ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
เออ
มารบกวน
อันนี้แม่มาเองบอกค่ะหรือว่ายังไงคะมา
นั่งโดยสารมารถ
โดยสารมา
นครชัยแอร์มา
โอ้
เช้าเขาก็ไปรับที่
โอ้นครชัยแอร์ส่งถึงที่ครับ
นู่นนะลงขุขัน
ขัน
ขุขัน
ใช่ลงขุขัน มาจากนู่น5 ทุ่ม มาถึงนี่ตี 5กว่า
โอ้สวยมากเลยเนาะบายสีอะไรนะกงจักร
อืม
ๆทำมาจาก
กงจักรธรรมจักร
ธรรมจักรเนาะ
อืม
ใช่
ค่ะก็
ต้องดูตัวอย่างกันด้วยนะต้องลองทำก่อนว่าออกมาแล้วมันจะได้ไหมต้องลอง
อืม ค่ะ
สีนี้ไม่ได้ลองสีนี้สิอะไรประมาณเนี้ย
อันนี้มันตัดกันเลยนะแม่เนาะสวยนะ
ใช่
ค่ะก็วันนี้ก็แนวทางของ แม่อะไรเนาะ
ก็ลองดู
ก็เป็น
ลืมแล้ว
นะเพราะ
แนวทาง
ค่ะ
ว่า
ของแม่อะไรนะ
ลืมแล้ว
แม่กิตติ
แม่
แม่จิต
มา
จิตติมา
ติมาเนาะ
อ่า
จ้า
จิตติมา
ค่ะ
จิตติมา
ก็ ขอขอบคุณสำหรับแนวทางของแม่จิตติมาเนาะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
จ้ะ ที่ให้แนวทางเนาะ
ใช่ที่ให้แนวทาง
ต้อย
ไม่ได้เจอกันง่ายๆเนาะ
กับ FC จะไม่ได้เจอกันในนานๆจะได้เจอ
บางนี้บังเอิญเจอนะคะ
ไม่รู้กี่ปีจะได้เจอทีหนึ่ง
นาน
ค่ะ
เนาะใช่
ๆอ้าวนี่ปีที่ 3นะ
ใช่ปีที่สาม
ค่ะ แต่หนู
แต
เพิ่ง่เจอแม่วันนี้
หนูเพิ่งเจอวันนี้เป็น
ถือว่าโชคดีนะคะ
ใช่เพราะ
ครั้งแรกเนาะ
ที่
ว่า
ที่ได้เจอกัน
แม่ครูเลยนะ
ค่ะ
ก็เป็น
จิตติมา
ปกติแม่ไม่ค่อยไปไหนนะ
ไม่ใช่
ค่ะอยู่แต่บ้าน
ตอนนี้
อันนี้เขาจะ
อัญญา
บ้าน
ส่ง
แม่อัญญา
แม่
เรื่องให้ทำมาให้ทำใบสีตั้งแต่ 2 เดือนแล้ว
แม่ครูอัญญา
อื
อืม
ม
เราก็เลยบอกว่าเออใกล้ๆวันค่อยบอกเดี๋ยวมันจะ
ยอหญิงสะอาน
อายุเท่าไหร่ละแม่
60 กว่าแล้วจ้ะ
โอ้ยังไม่แก่หรอกยังไม่แก่เท่าไหร่ค่ะ
ยังไม่เกี่ยว
64ฮะ
ยังสวยอยู่เลยค่ะ
ยังสวย
ใช่
เนาะ
60ยังใช่
ยังแข็งแรงอยู่เลยค่ะ
ผ่านเนี้ย
64 อาจจะเป็นบุญมั้ง
น่าจะใช่
ค่ะ
เอออาจจะเป็นบุญ
มีอะไร
ที่แม่ปฏิบัติอะเนาะ
เพราะเขาบอกว่ามันเป็นบุญ
อืม
มันเกี่ยวกับบุญเราด้วยนะ
ค่ะใช่ค่ะ
มีบุญที่ได้มาเจอกันใช่ไหม
ใช่
ค่ะ
มีอะไร
นี่ก็ถ้า
ก็
ฝาก
อืม
ถึงเวลามันก็ได้มาเจอกันไง
ใช่
จะอ่าน
มีอะไร
บุญ
ในคลิป
ฝาก
วาสนา
นี้
FC ไหมคะ
ที่เรา
ค่ะ
สร้าง
มีอะไรจะฝาก FC ไหมคะ
ก็ไม่รู้จะฝากอะไรดีก็ให้คิดดีทำดีนั่นแหละ
อืม จ้ะคิด
ค่ะ
สิ่งดีๆก็ตอบแทนเราแค่นั้น
ค่ะ
จ้า
เอง
จ้า
สาธุ
ขอบคุณแม่
สาธุ
สาธุ
มากๆ
สาธ
จ้าขอบคุณ
ค่ะ
ุ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ